สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับ วันนี้ก็จะมาหาขุดปู เอาไปดอง เป็นดองแบบใส่น้ำปลากับซีอิ๊วขาวฮะ ดองเอาไว้ตำส้มตำกินกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มขุดกันเลยดีกว่าพี่ เนี่ยครับพี่ๆ เจอรูแล้วฮะ มีอยู่สองรู นะฮะ วันนี้ก็ว่างนะฮะ ก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยมาขุดปู ตอนแรกก็คิดว่า จะขุดปูเนี่ยเอาไปทำแกงเนี่ยฮะ เป็นแกงปู แต่คิดไปคิดมา ผมว่าผมเอาไปดองดีกว่าฮะ เอาไปดองไว้แล้วก็ไว้ตำกับส้มตำกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ มาจับปูแล้วเคยเอาไปดองกินอยู่ฮะ อร่อยฮะพี่ๆลองทำดูนะฮะ เอาไปดองกับน้ำปลากับ ซีอิ๊วขาวบ้านเรานี่แหละฮะ เอาไปดองดู แต่อย่าใส่เยอะนะฮะ มันจะเค็ม ดองใส่ขวดโหลไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ฮะพี่ๆ อันนี้อร่อยจริงฮะ เวลาตำส้มตำแล้วเอามากินกับส้มตำอร่อยมาก นี่ฮะอีกตัว โอ้โห ถ้าขุดก็ระวังหน่อยนะพี่ๆ ระวังมันหนีบมือเวลาล้วงไป หรือถ้ายังไม่เจอตัวปูก็อย่าเพิ่งไปล้วงนะ บางทีอาจจะเจองูได้ ต้องขุดให้เจอตัวปูก่อนแล้วค่อยล้วงฮะ ก็มีนาแปลงนี้นะ ยังไม่ไถก็เลยพอที่จะขุดปูได้พี่ๆ นี่ครับพี่ๆปู นี่ครับพี่พี่ ปูก็ตัวเล็กนิดเดียว นี่ครับพี่พี่ ถึงแล้วฮะอีกตัวหนึ่ง แต่ปูนี่ตัวไม่ค่อยใหญ่อะพี่พี่จะมีประมาณนี้เนี่ยฮะ เนี่ย ตัวไม่ค่อยใหญ่มากฮะจะประมาณเนี้ย ผมจะเอาไปดอง ดองกับน้ำปลากับซีอิ๊ว เอาไว้กินกับส้มตำฮะเอาไว้ตำกับส้มตำ เดี๋ยวเราเดินหารูปูกันต่อฮะ นี่ฮะพี่พี่ นี่ฮะสองรู แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขุดทางนี้ก่อน โอ้ยนี่เจอแล้วพี่พี่ นี่ฮะ นี่ฮะ บางตัวก็ อยู่ลึกบางตัวก็อยู่ไม่ค่อยลึกนะพี่พี่ รูแต่ละรูก็ไม่ใช่ว่าขุดไปแล้วจะเจอทุกตัวนะพี่พี่ บางทีก็มีแต่รู ปูไม่อยู่ก็มี อุ้ย นี่ครับพี่พี่โดนแล้ว ผมนึกว่าผมสับโดนปูซะแล้ว เนี่ยพี่พี่ ตัวนี้น่าจะ ใหญ่กว่าทุกตัวที่ขุดมาเมื่อกี้ นี่ครับพี่พี่ เห็นไหมฮะอาจจะติดดินนิดนึง โอ้ อันนี้ลึกมากฮะดูฮะ พี่พี่คิดดูว่าถ้าขุดประมาณสักสิบตัวเนี่ยผมว่า หอบกินแน่นอน โอ้ นี่ฮะพี่พี่เจอแล้ว นี่นะฮะ นี่เห็นสีดำๆนะครับพี่พี่ เล็กนิดเดียว ฮะ ต่อ เดี๋ยวกลบให้เขาหน่อยฮะ ถ่ายเดินตามที่มานิดหน่อย นี่ครับพี่พี่
นี่ตัวใหญ่
อันนี้ไม่ใช่อยู่ในรูนะฮะ
อันนี้กำลังเดินออก
เหมือนมันเดินออกหรือจำศีลอะไรสักอย่างแหละ แต่ในรูอยู่นี่ โอ้ตัวเล็กนิดเดียว อันนี้ปล่อยไปฮะพี่พี่ ตัวเล็ก นี่ฮะอันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับพี่ๆเมื่อกี้ผมเห็นตัวแล้วนะฮะ ผมว่าใช่นะหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ใช่ครับพี่ๆเนี่ย นี่ฮะได้มาอีกตัวแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แล้วพี่ๆ อันนี้ก็เจอตัวแล้วครับพี่ๆนะ ย้ำนะฮะต้องขุดให้เจอตัวปูก่อนนะฮะแล้วค่อยล้วงนะฮะพี่ๆถ้าล้วงสุ่มสี่สุ่มห้าผมกลัวโดนงูนะฮะเนี่ยเจอแล้ว นี่ฮะ ไหน ลองดูดิได้กี่ตัวละ เนี่ย โอเคก็ถือว่าพอได้อยู่ครับพี่ นี่ฮะพี่ นี่ ตัวก็จะประมาณนี้นะพี่โอ้พี่พี่ฮะ อันนี้เจอสองตัวเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้ตัวหนึ่ง นี่ฮะนี่ตัวหนึ่งแล้วก็แล้วฝั่งนี้ตัวหนึ่งนี่ฮะ เห็นไหมพี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งฮะ อันนี้ก็เจอแล้วพี่พี่อันนี้ตัวก็โอเคฮะ ถือว่าไซส์ก็ ก็ขนาดขนาดกลางๆ นี่ฮะเห็นรูแล้วครับพี่พี่ นี่ฮะ นี่สองรูติดกันเลย นี่ฮะอีกรูหนึ่ง นี่ นี่ฮะ เห็นไหมฮะนี่ฮะ เดี๋ยว นี่ครับพี่พี่เจอแล้วฮะ เห็นไหมฮะ นี่ เจอแล้วพี่พี่ นี่ฮะ นี่สีแดง นี่ฮะเห็นไหมฮะพี่พี่ นี่ นี่ฮะเจอแล้วพี่พี่ กว่าจะได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วลำบากเหลือเกิน นะฮะ นี่ฮะ เจอแล้ว นี่ฮะพี่พี่ โอเคฮะเดี๋ยวผมก็จะขุดแค่นี้แหละพี่พี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฝายน้ำล้นฮะ เดี๋ยวไปล้างแขนล้างขาก่อนฮะไปฮะเดี๋ยวเจอกัน โอเคฮะพี่พี่ตอนนี้ก็มาถึงน้ำล้นแล้วเดี๋ยวขอล้างเสียมก่อนนะฮะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยฮะเดี๋ยวการดองว่าดองแบบไหนฮะ นี่ฮะพี่ๆตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วฮะนี่ฮะปูที่ขุดเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวผมจะแช่น้ำให้ดินมันออกก่อนนะฮะ แล้วค่อยเก็บ กระดองปูทำความสะอาดฮะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำ น้ำเอาไปหมักปูดองนะพี่ๆนี่ฮะ นี่คือปูที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับพี่ๆส่วนน้ำก็ กะเอานะพี่ๆกะเอาผม ไม่มีปริมาณวัดอะไรนะฮะผมแค่กะเอาดูว่าปูของเราเยอะแค่ไหนเราก็ใส่น้ำตามที่เราเห็นปูว่า เยอะหรือไม่เยอะยังไงก็กะกะน้ำเอานะฮะ ส่วน ส่วนน้ำปลาเนี่ย ผมจะใช้น้ำปลาหมักนะพี่ๆส่วนน้ำปลาเนี่ย ผมจะใช้ เกือบเต็ม เนี่ยฮะ กระบวยเนี่ยฮะกระบวยสีดำๆเนี่ยฮะเกือบเต็มนะพี่ๆแล้วก็ซีอิ๊วขาวก็เหมือนกันฮะเกือบเกือบเต็มเหมือนกันอันนี้ก็กะกะเอานะพี่ๆชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาตามที่ เราอยากจะกินนะฮะ เนี่ยฮะผมก็ตวงเสร็จแล้วฮะเนี่ยผมตวงใส่ถ้วยนะฮะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวผมก็ จะเทลงไปเลยนะฮะ แล้วก็ ใส่ชูรสลงไปหน่อยก็ได้นะฮะเพิ่มความนัวสัก หนึ่งช้อนชาครับพี่ๆอันนี้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความชอบ ถ้าใคร ไม่ทานผงชูรสก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ นะฮะ ต้องต้มน้ำให้เดือดนะพี่ๆต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็พักไว้นะฮะ ส่วนกระเทียมเนี่ยใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะใส่ดับกลิ่นคาวนิดนึงคาวปูฮะผมก็ใส่ประมาณสักสามกลีบนะฮะ ส่วนน้ำดองปูของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะฮะ ก็ปิดไฟ ทิ้งไว้ ให้เย็นก่อนนะฮะแล้วค่อยเอาไปดองนะฮะพี่ๆ ตอนนี้ น้ำดองปูของเราก็เย็นแล้วนะพี่ๆเนี่ยมาดูเลยฮะ เนี่ยฮะ ส่วนปูผมก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะฮะ ขวดโหลผมไม่มีผมหาได้แต่กระปุกแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมก็จะใส่แบบกระปุกแบบนี้แล้วกันนะพี่ๆ อ่า พอน้ำเย็นแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะฮะ ย้ำนะฮะ ต้องใส่ตอนน้ำเย็นๆนะฮะอย่าใส่ตอนน้ำร้อนนะฮะปูมันจะสุก นะฮะ ส่วนน้ำถ้าเหลือก็สามารถเก็บไปใช้วันหลังได้นะพี่ๆถ้าหาปูมาได้ก็ เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็เอามาดองต่อได้นะพี่ๆ นะฮะ ดองทิ้งไว้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอะกำลังดีอะพี่ๆรสชาติจะกำลังดีเลยฮะ ดองไว้กินกับส้มตำ อันนี้แนะนำนะฮะ อร่อยจริงๆ แต่เสียดายที่ว่าปูวันนี้ผมหาได้ปูตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับพี่ๆ ก็เลย มันดองไปแล้วมันก็มันก็ได้ฮะแต่ตัวมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะฮะ แล้วเราก็ปิดฝานะพี่ๆ อ่าปิดฝา เนี่ยฮะ แล้วเราก็เอามาแช่ตู้เย็นนะฮะ เอาอุณหภูมิปกติเนี่ยนะพี่ๆเนี่ยเอาอุณหภูมิปกตินะครับพี่ๆเนี่ยทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ก็เอามากินกับส้มตำได้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนนะ ชุดยังเป็นชุดเดิมอยู่เลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม